สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Q&A หรือว่าคำถามและคำตอบคำถามสำหรับวันนี้ก็คือ Teacher Greg ครับ นอกจาก Alright, that's all I've got for now มีประโยคอะไรบ้างที่แปลว่า เออ แค่นี้นะ ลาก่อนนะ เวลาเราจะวางสายและบอกว่า bye bye โอ้โห ภาษาอังกฤษมีหลายประโยค เช่น Catch you later, catch you later หรือว่า see you later ที่แปลว่า แล้วพบกันใหม่ครับ หรือว่า so long มันแปลว่า ยาวหรือไกลมากก็คือ ขอลาไปก่อนครับ Take care ขอให้โชคดี Right, good talking to you โอ้โห ดีใจที่ได้คุยกันด้วยครับ หรือไม่ก็ Well, that's about it for now. Alrighty, catch you later. That's about it for now ที่แปลว่า แค่นี้แหละ หรือว่าประมาณนี้ไม่มีอะไรคุยต่อครับ Catch you later คือพบกันใหม่ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูครับ เออ ครับผม ครับครับ เออ ขอบคุณครับ ครับผม เออ แค่นี้นะ แค่นี้แหละ ครับผม ครับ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  เออ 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 แค่นี้นะ <laughs> ภาษาอังกฤษก็มีคล้ายๆกันเช่น Right, okay, yep, alrighty, sure, thank you, uh-huh, right, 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 oh, okay, catch you later, take care now, so long, right, good talking to you, see ya, bye bye, see, bye. เห็นไหมครับ มีหลายคำมีหลายประโยคที่แปลว่า แค่นี้แหละหรือว่าขอลาไปก่อนครับ So let's review them one more time. Number one, catch you later หรือว่า see you later ที่แปลว่า แล้วพบกันใหม่ครับ หรือว่า take care โชคดี So long ขอลาไปก่อนครับ หรือไม่ก็ That's it for now. That's it for now ที่แปลว่า แค่นี้แหละ So that's it for now. Thanks for watching and see you again for the next Q&A. ขอบคุณและสวัสดีครับ.